ในวันที่เศร้าหมองก็มีเธอเข้ามาเปลี่ยนแปลง
มันมันมันเริ่มเน่อแล้วอ่ะพี่ทำไมมันเริ่มเน่อแล้วอ่ะ
เพลงที่อะไรของกูนักหนา มันเริ่มเน่อแล้วก็กูเครียดภาษาเหนือนี่
อืม
กูแต่งเพลงภาษาเหนือ เธอทำให้ฉันได้รู้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อยากจะรักเธอมันคงไม่มีสิทธิ์ต่อให้ดีแค่ไหนเธอคงจะเลือกเขา
อีบ้า
จะยากนะที่จะให้เธอรัก เธอมีเขาฉันไม่มีใคร
พี่
ไอ้เหี้ยเพลงเพลงแต่ละเพลงกูโคตรอโลนมากเลยแบบ
ไอ้เหี้ย เธอ
อะไร
เหี้ย
มีเขาฉันไม่มี
พี่นุ้ยพร้อมตอนไหนบอกด้วยนะ
อกหัก
ใครโคตรคล้องเลยพี่โคตรคล้องจองเลย
ครับคืออะไรอ่ะ
ทำไมเองบอกว่าอะไรมันคล้องจองนะ
ไอ้เธอมีเขาฉันไม่มีใคร
เฮ้ยเฮ้ยตีโดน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 ตีขอโทษเขาขอโทษเขาขอโทษไม่แกล้งแล้ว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 
เธอมีเขาและฉันไม่มีใครเธอคงมีความสุขนะที่ได้อยู่กับเธอคนนั้น โอ้ยมีทีมตีน
มีติมตีน
มีอิมอิน
อะไรนะ ก็ช่างเลยเนี่ย อันนี้แค่แบบนี้ อันนี้แค่คุณเป็นสองสไตรเกอร์
เปลือกโลก สองเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยธาตุแมกนีเซียมน้ำหนักอะตอมหกเจ็ดเก้าสี่เลขอะตอมสามคือลิเธียม ก๊าซเรดอนซีนอนคริปตอนอาร์กอนนีออนและฮีเลียมความรู้ผมแน่นขนาดนี้คะแนนเคมีคงพรีเมียมภาษาไทยเรื่องกาพอผมเหมือนสิท่านสิทอนผู้ไอที่ตอนเรียนอยู่เหมือนสลบสายนะใช้ต้องรอสักครู่ อะไรต่อวะ สมองระดับคำศัพท์ สัมผัสคำศัพท์ที่ใช้ใช้นอนอูอยู่มสามชนะปสองในเรื่องของการแต่งกลอนสู้
เฮ้ยพี่แต่งเองวะเนี่ย
คณิตศาสตร์ผมอ่านไม่เป็นในเรื่องของภาพตัดกลวยแต่เรื่องคำนวณเลขเด็ดผมไม่เคยพลาดแค่ยังไม่อยากอวยผมฝันเห็นเป็ดเก้าขาตำราท่านว่าจะไม่ซวยตีได้เป็นเจ็ดเก้าสามซื้อเลยครับแม่งวันนี้รวย ผมถนัดอนาโตมีวิชาแขนงของชีวะดูโครงกระดูกไม่เคยกลัวผีเพราะว่าที่คอผมมีพระ
อะไรนะ อันนี้พี่แต่งเองไหมเนี่ย
อืม
ดูกล้ามเนื้อเรียกดูกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อหัวใจผมมีรากนี่ไม่ได้ดูรูปโป๊นะผมดูกล้ามเนื้อกูเตียสแม็กซิมัส
จ้า
พี่ผมถามก่อนพี่แต่งเองไหม
จะไปรู้เหรอตามที่เองเข้าใจ
อืม
เองคิดว่ายังไงก็เอาตามนั่นแหละเอ้ย